คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว อ่ะเชิญเรื่องจากเมล
เรื่องจากเมลวันนี้ค่ะคุณเด่นส่งเข้ามานะคะ
ครับ
ชื่อเรื่องว่า
พี่เด่นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ คนละเด่น
<laughs> เชิญเชิญ
<laughs> ชื่อเรื่องว่า ไม่ต้องพูด
เออ บอกพี่หรือเล่าเรื่อง
อันนี้ชื่อเรื่องอะพี่
อ๋อเชิญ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 
<laughs> เรื่องนี้ค่ะ เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกนะคะ
อ่า
เมื่อปี หกสิบ สมัยนั้นนะคะ เด็กก็เด่นก็ได้เช่าบ้านอยู่กับเพื่อนๆนะคะ
อืม
ที่เรียนมหาลัยเดียวกัน
ครับ
มีเด่น มีบอส มีเจ้ย เป็นเพื่อนสนิทกันมากค่ะ
อืม
บ้านที่เช่าอยู่ก็เป็นทาวน์เฮาส์สามห้องนอน สองห้องน้ำ
อืม
เป็นบ้านที่แบบลึกมากๆ
ครับ
ถือได้ว่าเป็นบ้านที่แบบอยู่สุดซอยเลย
อืม
ทำให้กำแพงของบ้านเนี่ยติดอยู่กับไร่กับนา
ครับ
แถมในซอยค่ะ เป็นบ้านร้าง มีคนอยู่แค่สามหลัง
อืม
จากสิบหลัง
อืม
ทำให้บรรยากาศแบบเงียบวังเวงเลย
อ่า
แต่ด้วยความเป็นวัยรุ่นนะคะ ทำให้คิดว่าบ้านหลังเนี้ยเหมาะกับการจัดปาร์ตี้
ครับ
ก็เลยตกลงกันว่า อ่า งั้นเช่าบ้านหลังนี้แล้วกัน
อืม
ในบ้านค่ะมีทั้งหมดเจ็ดคน ผู้ชายสามหญิง อ่า ผู้ชายสี่หญิงสาม
อืม
แล้วก็มีน้องแมวเนี่ยอีกสามตัว
ครับ
ทุกคนค่ะก็แยกย้ายกันอยู่ คู่ละห้องคู่ละห้อง เพราะว่ายกเว้นเด่นคนเดียวนะคะที่โสด
อืม
บอสนะคะก็ได้อยู่ที่ห้องนอนใหญ่ ก็เลยได้แบ่งห้องครึ่งนึงเนี่ยให้กับเด่น
ครับ
ด้วยการเอาตู้เสื้อผ้ากับผ้าม่านมากั้นเป็นห้อง
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่แบบเนี้ยอย่างปกติสุข
อืม
จนกระทั่งจุดเริ่มต้นของความไม่ปกติก็เริ่มขึ้น
อืม
บ่ายวันหนึ่งบอสพาเพื่อนนะคะกลับมาจากมหาวิทยาลัย
อืม
ทำงานกลุ่มกันประมาณหกคน
ครับ
หนึ่งในนั้นนะคะเป็นรุ่นพี่ปีสามให้ชื่อว่าพี่เอ็ม
อืม
งานกลุ่มครั้งนี้ครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการถ่ายหนังผี
อืม
พวกเราก็ช่วยกันตะเตรียมงานกันไป จนถึงช่วงบรรยากาศโพเพ
อืม
พี่เอ็มก็ได้พูดขึ้นมาว่า มา เวลาได้ แสงได้ เริ่มถ่ายกันดีกว่า
อ่า
ในระหว่างที่ทุกคนกำลังเข้าที่ค่ะ เด่นก็รู้สึกแบบอึดอัด ก็เลยบอกพี่เขาไปว่า พี่จะถ่ายหนังผีที่เนี่ย
ครับ
พี่บอกเจ้าที่เจ้าทางหรือยัง
เออ
ทุกคนก็ทำหน้างง เจ้ยก็เลยเสริมว่า นั่นดิพี่ บ้านเนี้ยมีคนอื่นอยู่อีกนะ
อ่า
จุดธูปบอกเขาหน่อยก็ดี
อืม
พี่เอ็มก็ทำหน้าเหมือนแบบไม่เชื่อค่ะ แต่ในเมื่อพี่เขามาขอยืมสถานที่ก็เลยต้องทำตาม
อืม ครับ
ก็เลยลงไปที่หน้าบ้านเพื่อไหว้เจ้าที่กัน
อืม
แต่เด่นนะคะไม่ได้ลงไปด้วย ก็รออยู่ข้างล่างก็ก็รออยู่ข้างบน
ครับ
พอทุกคนกลับขึ้นมาแล้วค่ะ ก็เริ่มถ่ายกัน ก็ถ่ายกันไปสักพักหนึ่ง เด่นก็ตั้งกล้องตรงบันไดค่ะ ชั้นบนสุดของหน้าห้องน้ำ
อืม
พี่เอ็มก็เป็นคนถ่าย น้องผู้ชายอีกคนให้ชื่อว่าบีนะคะ กับเด่นก็เป็นคนจัดไฟ ก็ตั้งไฟไว้ตรงระเบียงหน้าห้อง
ครับ
ฉากตรงฉากตรงนั้นค่ะ ก็ต้องนักแสดงเนี่ยก็คือบอส
อืม
ต้องเดินลงบันไดไปชั้นล่าง
ครับ
ไปเจอกับคนที่เล่นเป็นผี ในจังหวะที่บอสเดินลงบันไดไปอะค่ะ ไฟมันสะท้อนเงา
อืม
ไปที่กำแพงแล้วเห็นแบบว่า เฮ้ยมันมีเงาดำๆเนี่ยใหญ่ๆ ยืนอยู่
ครับ
บีกับเด่นนะคะก็มองหน้ากัน
อืม
ส่งสายตาประมาณว่าเห็นใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้โวยวายนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกคนอื่น
ครับ
จากนั้นนะคะพี่เอ็มก็เอากล้องตามไปถ่ายจนเสร็จ ก็มารวมกันอยู่ที่ชั้นล่าง
อืม
แล้วสิ่งที่รอดูก็คือฉากที่บันได แต่ในวิดีโอค่ะมันไม่มีเงาปริศนานั้นเลย
อืม
ก่อนทุกคนจะกลับค่ะบีก็ได้ขึ้นไปเก็บของ ตอนเดินลงมาค่ะบีก็ทำหน้างงๆแล้วก็ถามว่า ไอ้บอส เอ้ยผู้หญิงที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้
อืม
ผมไม่เคยเห็นเลยไผ่อ้าย
อืม อืม
บอสก็เลยบอกว่า โอ้ยบ้านกูมีผู้หญิงตั้งสามคน
ครับ
คนไหนอ่ะกุ๊กแฟนเจ้ย นมก็ยังอยู่นะยังไม่กลับ
อืม
แฟนกูอ่ะก็นอนอยู่ในห้อง ผู้หญิงอะไรของมึงวะ บีก็เลยบอกว่าบอแมนเอ้ยสามคนนั่นน่ะผมหู้จัก
ครับ
แต่คนนี้นี่ผมไม่เคยเห็น
อืม
ผู้สาวไอเด่นบอ เด่นก็เลยบอกว่า เฮ้ยกูไม่มีแฟน เมื่อกี้กูก็ไม่เคยเห็นคนน่ะเดินขึ้นไปเลยนะ
ครับ
บอสก็เลยถามว่าเออแล้วหน้าตาไงวะ
อืม
บีก็บอกว่า ผมยาวๆใส่ชุดนักศึกษาแต่ผมไม่ได้เบิ่งหน้าเด้อครับ
อืม ครับ
กดโทรศัพท์อยู่เห็นตาหลังไวๆอ่ะแล้วก็ย่างเข้าห้องน้ำไปเลย
อา
บอสก็บอกเอ้ยมึงอ่ะตาฝาดแล้วถ่ายหนังผีอ่ะหลอนเหรอ
ๆอืม
จากนั้นทุกคนก็ไม่สนใจค่ะหัวเราะ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ครับ
ก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ วันนั้นนะคะก็มารวมตัวกันเล่นเกม
อืม
พอเวลาตีหนึ่งก็แยกย้ายกันกลับไปนอน เด่นนะคะจะเป็นคนที่นอนดึกที่สุด
ครับ
ตอนนั้นเด่นก็นอนเล่นเกมกับฟัง The Ghost ไปด้วย
อา
หางตาเด่นก็เห็นผ้าม่านเลื่อนไปเลื่อนมาเหมือนมีคนจะเดินเข้ามา
ครับ
ด้วยความสงสัยเด่นก็เลยมองไปที่พัดลมปลายเท้า ก็เปิดหันหน้ามาทางเรานี่ เดินไปดูฝั่งบอสก็เปิดแต่แอร์
อืม
พอมาคิดดีๆถ้ามันเป็นลมเนี่ยมันจะต้องกระดกขึ้นสิ
อืม
แต่นี่มันอะเลื่อนนี่หว่า
ครับ
ก็เลยแปลกใจว่าเอองั้นไม่สนใจก็ได้แล้วก็อยู่แบบเนี้ยมาประมาณสามวัน จนรู้สึกแบบเริ่มชินละแล้วก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังคิดแค่ว่าเออมันก็คงทำได้แค่นี้แหละ
ครับ
คืนต่อมานะคะเด่นก็ทำเหมือนเดิมตีป้อมไปด้วยฟัง The Ghost ไปด้วย
อืม
แต่ผ้าม่านมันไม่เหมือนเดิมจากคืนก่อน ที่เลื่อนจากซ้ายมั่งขวามั่ง
อืม
วันเนี้ยมันลอยขึ้นจากข้างล่างขึ้นข้างบน
วาย
ตรงกลางมันเหมือนคนแบบยกขึ้นอะค่ะพี่
เออๆๆๆ
ผ้าม่านค่อยๆยกขึ้นยกขึ้นช้าๆจนสุดจากนั้นก็ร่วงลงมาพึบทันที
อาๆ
เด่นก็ตาค้างแล้วพูดออกมาว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย สักพักเสียงก็ดังปั้ง
อืม
ทีเนี้ยเด่นก็สะดุ้งแล้วก็ลุกขึ้นมานั่ง
อืม
พัดลมมันดับแล้วแล้วก็สั่นแรงมาก
ครับ
เด่นคิดในใจว่าเฮ้ยสวิตช์มันอาจจะเด้งหรือเปล่าวะ ก็เลยลุกไปเปิดใหม่ แล้วก็ทดลองเปิดปิดแป๊ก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 
อา
แต่เสียงสวิตช์อะมันเบามาก
ครับ
ถ้าจะดังปั้งแบบนั้นอะคงต้องตบให้เต็มแรง
อืม
ก็ทำใจให้สงบละค่ะแล้วก็กลับมานอน จังหวะนั้นอะพี่แจ็คก็พูดในรายการว่า อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ในบ้านหลังเนี้ย
อืม
แล้วก็มีเสียงปั้งดังขึ้นมาอีก
อืมอืม
แต่คราวนี้พัดลมล้มมาที่เตียง
ครับ
ไฟที่พัดลมก็ดับ
อืม
เสียงเปิดประตูก็ดังขึ้น อ้าวเป็นนงกับเจ้ยเดินเข้ามาในห้องค่ะ
อา
แล้วก็บอกว่าห้องของทั้งสองก็ไฟดับเหมือนกัน
ครับ
ก็ได้ยินเสียงดังก็เลยออกมาดูนี่แหละ เด่นก็เลยชี้ไปที่พัดลมทั้งคู่ดูว่าเสียงมาจากตรงนี้
อืม
อยู่ๆมันก็เหมือนแบบมีคนมาตีพัดลมอ่ะแล้วไฟก็ดับไปเลย
ครับ
เออแมววิ่งชนมั้ง เจ้ยก็ ฮะ ห้องมึงก็ไฟดับด้วยเหรอ
อืม
เด่นก็เออก็ไม่เห็นเหรอไฟลำโพงมันก็ดับ
อืม
ก็รู้อยู่ว่ากูอ่ะเปิดไว้ทั้งคืน เจ้ยก็ สงสัยเหมือนกันทำไมห้องไอ้บอสมันไม่ดับวะ
ครับ
แล้วแอร์มันก็ยังเปิดอยู่ แต่มันที่แปลกก็คือห้องเดียวกัน กั้นกันแค่ตู้ หันไปมองหน้ากันแบบเฮ้ย หรืออาจจะเป็นผีก็ได้ปะวะ
อืม
ไม่งั้นน่ะมันต้องดับทั้งบ้านสิ
อืม
เด่นเสียบสายไฟไม่แน่นมั้งเจ้ยก็เลยไปดูที่ปลั๊กค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่ายหน้าบอกว่าไม่ใช่
อา
เด่นเดินไปดูที่เบรกเกอร์ไฟสวิตช์ก็ on ปกติ จากนั้นก็ลองลองเปิดเปิดปิดปิดไฟมันก็ติดพร้อมกับบอสนะคะตื่นขึ้นมาแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
เออ
พอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะสิ่งที่ตามมาคือบอสเริ่มด่า
อืม
ผีเผลออะไรไร้สาระ
อืมเอาแล้ว
อยู่ก็ไม่จ่ายค่าเช่า
เออ
ถ้าเก่งจริงอะก็มาเด
เอาแล้ว
พาเต็มหัวนอนกูเลย
ครับ
เจอจะเตะให้กิ้งเลย
อื้อฮือ
จากนั้นนะคะก็กลายเป็นเรื่องตลกขบขันกันเลย
ครับ
พอแยกย้ายกันไปนอนเด่นก็เลิกเล่นเกมแล้วก็นอน กำลังจะหลับอยู่ดีๆค่ะปลายเตียงมันก็ยวบลง
อืม
ก็คิดว่าแมวมานอนด้วย ก็เลยเอาเท้าค่ะคำคำหาก็ไม่มี พอคิดได้อย่างนั้นนะคะเตียงก็ยวบลงกว่าเดิม
อืม อืม
ความรู้สึกคือมันต้องคนแล้วแหละ
ครับ
ก็เลยลืมตาขึ้นดู มันเป็นเงาดำๆใหญ่ๆอะค่ะสูงติดเพดานเด่นก็สตันเลย
อืม
แล้วเงานั้นก็ค่อยๆยกขาขึ้น
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเดินขึ้นมาหรือว่าเหยียบกันแน่ จังหวะนั้นน่ะเด่นไม่รอคำตอบแล้วค่ะ
อืม
เด่นถีบเงานั้นไปสุดแรงเลย
ครับ
มันน่าตกใจกว่านั้นคือเงานั้นน่ะกระเด็นแล้วเตียงก็หายยวบ
เฮ้ย เออ
กีตาร์ที่อยู่ปลายเตียงก็ล้ม
ครับ
แล้วเงานั้นน่ะก็ทะลุหายกำแพงไปเลย
อา
ด้วยความกลัวแล้วก็ตกใจค่ะก็เลยออกไปเข้าห้องน้ำ
เออ
กะว่าจะล้างหน้าล้างตาสักหน่อย ในขณะที่เด่นเนี่ยยืนทำธุระอยู่ก็ก้มมองไปที่ปลายเท้า มันก็เห็นว่ามีเท้าอีกคู่หนึ่งอ่ะอยู่ข้างๆ
อืม
เท้านั้นอ่ะขาวเล็กเหมือนเท้าผู้หญิง
ครับ
พอเงยหน้าขึ้นมาค่ะมันก็ไม่มีอะไรในกระจกก็ด้วยเด่นก็รีบออกจากห้องน้ำแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟทุกอย่างให้มืดหมด
อืม
อยู่ๆเนี่ยมันก็มีกลุ่มควันขาวๆค่ะก่อตัวเป็นรูปร่างคน
อืม
เหมือนผู้หญิงผมยาวๆยืนมองอยู่
อา
กลุ่มควันนั้นนะคะก็ลอยทะลุกำแพงหายไปอีกเด่นก็เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย
เออ
ก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องแล้วก็ข่มตานอน แล้วคืนนั้นนะคะก็ผ่านไป บ่ายของอีกวันค่ะเด่นกับนงเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ตลาด
อืม
ตอนที่ขี่ผ่านสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านน่ะอยู่ๆก็มีเดาเงาเงาหนึ่งอะค่ะพุ่งออกมาตัดหน้ารถ
ครับ
เหมือนจะทำให้แบบเกิดอุบัติเหตุ
อืม
เด่นก็เบรกสุดตัวเลยแล้วก็หันไปมองที่นงแต่น้องมันไม่พูดอะไรนะคะแถมยังทำหน้าโกรธคงคิดว่าเด่นอะแกล้ง
อืม
พอหันกลับไปมองเงานั้นก็หายไป
ครับ
จนกลับจากตลาดค่ะก็เลยแยกย้ายกัน ตกเย็นวันนั้นนะคะบอสก็เลยไปทำอาหารเย็น
อืม
ส่วนเด่นนะคะก็เล่นเกมอยู่ข้างบน
ครับ
กำลังเล่นเพลินๆเลย อยู่ๆประตูที่ห้องที่อยู่ข้างนอกระเบียงค่ะก็ดังกึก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 เหมือนดึงลูกบิด
อืม อื้อฮือ
เด่นหันไปมองแล้วคิดในใจเอากูอีกแล้วมาทุกวันไม่เบื่อหรือไง
อืม
แล้วมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆเปลี่ยนเป็นทุบตึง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  ทีเนี้ยเด่นก็ลุกไปแงะไปแง้มผ้าม่านออกดูก็ไม่เจออะไร
ครับ
ก็ปลอบตัวเองว่าเออสงสัยลมแรงเว้ยวันเนี้ย ยังไม่หันกลับไปดีค่ะเสียงทุบนั้นก็ดังขึ้นเร็วขึ้น
อืม
ตึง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 
อืม
เด่นโกรธก็เลยคิดในใจ กูคงจะเปิดให้มึงหรอก
ครับ
ถ้าอยากทุบก็ทุบไป อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะว่าผีมันอ่านใจเราได้
เออ
ทีเนี้ยมันก็เขย่าเลยปัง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 จนห้องสะเทือน
อืม
เด่นก็เริ่มกลัวแล้วตอนเนี้ยก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่นั่งมองประตูที่กำลังสั่น
ครับ
พอเสียงประตูเงียบลงค่ะเด่นก็เลยตะโกนไปหาบอสบอสบอสเอ้ย
อืม
บอสก็บอกมีอะไร เออเออเออขึ้นมาหน่อยเป็นอะไรมึงอ่ะกูยุ่งอยู่
อืม
กูเหงามาหากูหน่อยเร็วกูคิดถึง
อืม
บอสบอกว่าเพี้ยนละอะไรอ่ะเออเออเออเดี๋ยวกูไปหา เสียงทุบประตูก็ดังขึ้นอีกตึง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 ตอนนั้นละเริ่มไม่ไหวแล้วออกจากห้องน้ำเอ่อเด่นนะคะกำลังจะออกจากประตู
ครับ อืม
บอสก็เดินสวนขึ้นมาแล้วบอสก็เริ่มถามว่าเจออะไรอีกแล้ว
ครับ
เด่นก็ตอบไปว่า ไม่รู้มองไม่เห็นแต่เสียงอ่ะมันดังจากข้างนอกว่ะมันไม่ได้ยินแล้วมึงไม่ได้ยินเหรอ
อืมอืม
ไม่มีมึงคิดไปเองเปล่า
เออ
พอพูดจบค่ะเจ้ยก็เดินเข้าห้องมาแล้วก็ได้ถามว่า มึงได้ยินเสียงเขย่าประตูไหม เจ้ยก็บอกไม่นะทำไม
อืม
เด่นก็ได้แต่งงว่า ห้องมันดังสะเทือนขนาดเนี้ยทำไมมันไม่มีใครรู้สึกเลย
ครับ เออ
เด่นก็เลยเก็บความสงสัยนี้ไว้ค่ะ
เออ
แล้วก็บอกพวกมันว่าเออเออเออช่างมัน บอสก็พูดขึ้นมาว่ามึงจะกลัวอะไรปกติอ่ะมึงก็เจออยู่แล้ว
เออ
แถมบ้านเนี้ยชื่อกูเดี๋ยวกูจัดการให้เพื่อน
เออ
เด่นก็สวนกลับเลยว่ามึงไม่ต้องพูด
เออ
เมื่อคืนมึงก็ท้า
ครับ
สุดท้ายคนเจออ่ะกู
อา ใช่สิ
ขนาดวันนี้กลางวันแสกๆกูยังเจอเลย
เออ
บอสก็บอกเจ้ยงั้นมึงอยู่เป็นเพื่อนมันทีดิกูไปทำกับข้าวต่อ
อืม ครับ
แล้วมันก็ผ่านไปสักพักค่ะเด่นกับเจ้ยก็นั่งเล่นเกมกันต่อ
อืม
แล้วก็มีเสียงวิ่งขึ้นบันไดมาตุบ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  บอสก็เปิดประตูเข้ามาแล้วทำหน้าเหม่อๆแล้วพูดว่า เหมือนมีคนยืนมองกูอยู่ข้างหลังเลยว่ะ
ครับ
เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะพี่
ไม่ต้องพูด
ใช่ค่ะ
ท้าไง พวกที่ชอบท้าเออ
ใช่ค่ะ
ชอบแบบ ผีแล้วนู่นนี่นั่นแล้วเจอจะเตะให้กลิ้งเลยผลสุดท้ายคือยังไงผลสุดท้ายก็ก็กลัวอยู่ดี
ใช่ค่ะ
พอเจอพอเจอเข้าอะนะครับเออไม่ต้องพูด
บ่ต้องเว้า
เอออ๋อนะครับคือไม่ต้องเว้าไม่ต้องพูดไม่ต้องย่างไม่ต้องเดิน
ค่ะ ค่ะบ่ต้องย่าง
<laughs> อันนั้นคือเรื่องจากเมลฮะที่ส่งเข้ามาที่ the ghost radio thailand at gmail dot com
ค่ะ
นะฮะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว